สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
ในขณะนี้เสียงอันสงบของเซียนจิวเหวินดังออกมาจากอาวุธวิญญาณขยายเสียงของเขาว่าปืนใหญ่หลักยิงพร้อมกันตามคำสั่งของข้าทั้งหมดยิงลำแสงสีแดงบางๆที่ไม่สอดคล้องกับปากกระบอกปืนใหญ่หลักพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าลำแสงนี้ดูบางเกินไปหนาแค่ประมาณนิ้วโป้งเท่านั้นหากไม่สังเกตให้ดีๆก็คงจะไม่สามารถมองเห็นการมีอยู่ของมันในสนามรบแห่งนี้ลำแสงนี้พุ่งออกมาจากใจกลางของลูกหกเหลี่ยมสีทองที่เกิดจากปากกระบอกปืนขนาดมหึมาแสงนี้ไม่ได้ลอยไปไกลนักแต่หยุดอยู่กลางอากาศมันอยู่ห่างจากจุดที่เซียนจิวเหวินควบคุมไม่ถึง50 เมตรทันทีที่แสงสีแดงหยุดนิ่งลูกบอลแสงก็ปรากฏขึ้นเหนือลำแสงนี้ลูกบอลแสงนี้ไม่ได้ใหญ่โตมากนักมีขนาดเพียงเท่าศีรษะของมนุษย์เท่านั้นทั้งมนุษย์และสัตว์วิญญาณไม่ได้คิดอะไรมากลูกบอลแสงสีแดงนี้จะทำอะไรได้บ้างอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาถัดมาแสงสีแดงบางๆจำนวน60 ดวงถูกปล่อยออกมาจากปากกระบอกปืนใหญ่ของอาวุธวิญญาณสำรวจพื้นที่ทุกอันในชั่วพริบตาแต่ละอันดูเหมือนจะพร้อมกันและทั้งหมดดูเหมือนจะมุ่งไปที่ลูกบอลแสงสีแดงขนาดเท่าศีรษะของมนุษย์ลูกบอลแสงขยายตัวอย่างรวดเร็วและในชั่วพริบตามันก็ขยายใหญ่ขึ้นจนมีเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตรกองทัพสัตว์วิญญาณที่ยิ่งใหญ่เคลื่อนตัวเข้าใกล้กำแพงเมืองเสือไหลเคอร์ไม่ถึง2 กิโลเมตรแล้วพวกมันกำลังเข้าใกล้ระยะการโจมตีระยะไกลของพวกมันแล้วและกองทัพทางอากาศที่นำโดยพยัคฆ์ปีศาจ6 ปีกก็กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เช่นกันเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียที่ไม่จำเป็นพวกมันจึงจงใจลดความเร็วของสัตว์วิญญาณที่อยู่เบื้องล่างพวกมันต้องรอจนกว่าการต่อสู้เบื้องล่างจะเริ่มต้นขึ้นจึงจะเริ่มการโจมตีทางอากาศโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าหรือเสียงดังใดๆลำแสงสีแดงพุ่งออกมาจากลูกบอลแสงที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตรเป้าหมายไม่ใช่พื้นดินแต่เป็นทางอากาศแสงสีแดงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตรนั้นค่อนข้างเด่นชัดมากในสนามรบแม้ว่าจะดูไม่ได้ทรงพลังมากนักแต่เมื่อแสงสีแดงนี้แพร่ขยายออกไปทั่วท้องฟ้าทำให้ดูน่าทึ่งวิญญาณไม่รู้ว่าอาวุธวิญญาณที่มนุษย์สร้างขึ้นสามารถโจมตีได้ไกลแค่ไหนและแม้แต่วิญญาจารย์ในเมืองสือไหลเคอร์ก็ไม่รู้เช่นกันโดยปกติแล้วระยะโจมตีของลำแสงวิญญาณสามารถไปถึง200 เมตรและปืนใหญ่วิญญาณสามารถไปถึง500หา 1,000 เมตรนี่ก็ถือว่าดีมากแล้วระยะการโจมตีจะแตกต่างออกไปตามระดับของอาวุธวิญญาณแต่หากระยะการโจมตีเกิน 1,000 เมตรจะต้องเป็นอาวุธวิญญาณระดับ5ขึ้นไปหากต้องการให้การโจมตีมากกว่า5 กิโลเมตรจะต้องใช้อาวุธวิญญาณระดับ7ขึ้นไปอาวุธวิญญาณนำวิถีโดยทั่วไปแล้วมีระยะการโจมตีที่ไกลกว่าเนื่องจากกระสุนปืนใหญ่นำวิถีสามารถติดตั้งอุปกรณ์ที่ช่วยให้พวกมันบินได้นานขึ้นซึ่งจะช่วยเพิ่มระยะการโจมตีแต่ทว่าในขณะนี้การโจมตีของเซียนจิวันนั้นเหนือความคาดหมายของทุกคนอย่างไม่ต้องสงสัยแสงสีแดงอันทรงพลังพุ่งผ่านระยะทางกว่า4 กิโลเมตรในทันทีและมุ่งเป้าไปที่กองทัพสัตว์วิญญาณทางอากาศนับพันเล็งมาที่ข้างั้นเหรอสิ่งแรกที่เข้ามาในความคิดของพยัคฆ์ปีศาจ6 ปีก็คือการดูถูกเมื่อมองไปที่แสงสีแดงที่พุ่งเข้ามาหามันอย่างรวดเร็วมนุษย์พวกนี้โง่หรือไงจะมาโจมตีสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งอย่างข้าที่มีระดับการฝึกฝนนับแสนปีลูกบอลแสงสีขาวก่อตัวเป็นเกราะป้องกันด้านหน้าของมันอย่างรวดเร็วพยัคฆ์6 ปีกตัวนี้มีคุณสมบัติ3อย่างหนึ่งในนั้นคือธาตุแสงธาตุแสงมีจุดแข็งในการป้องกันและถึงแม้พยัคฆ์6 ปีกจะดูถูกการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามแต่มันก็สามารถบอกได้ว่าลำแสงสีแดงนั้นมีคุณสมบัติมาจากธาตุไฟ ดังนั้นการใช้ธาตุแสงเพื่อต้านทานจะมีผลค่อนข้างดีอย่างแน่นอน ปฏิกิริยาของมันนั้นรวดเร็วพอตัว และความเร็วของแสงสีแดงที่พุ่งทะลุอากาศนั้นดูเหมือนจะไม่ทันการ เมื่อมันมาถึงตรงหน้าพยัคฆ์ปีศาจ6ปีกการป้องกันของพยัคฆ์6ปีกก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว และแสงสีแดงกับกรอบป้องกันสีขาวก็ปะทะกันทันที แม้แต่ราชันอัคคีสามหัวที่เป็นผู้ควบคุมกองทัพทั้งหมดก็อดไม่ได้ที่จะเม้มริมฝีปากของมัน หลังจากมองดูความพยายามที่ดูเหมือนอ่อนแอของมนุษย์ที่จะต่อต้าน พวกเขาพยายามจะทำอะไรกับการโจมตีระดับนี้ มันคืออะไร ทันทีที่ความรังเกียจปรากฏขึ้นในหัวใจของราชันอัคคีสามหัว ดวงตาของเขาก็เบิกกว้างทันที นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเห็นแสงสีแดงที่น่าตกใจ พุ่งทะลุผ่านท้องฟ้าในพริบตากรอบป้องกันแสงสีขาวที่พยัคฆ์ปีศาจหกปีกสร้างขึ้นได้หายไปในทันที ขณะที่ปะทะกับลำแสงสีแดง หลังจากนั้นหน้าอกของมันก็ถูกแทงทะลุโดยตรง แม้ว่ามันจะเป็นสัตว์วิญญาณแสนปีก็ตาม แต่มันไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ เมื่อหน้าอกของมันถูกเจาะทะลุด้วยลำแสงวิญญาณที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า1 เมตร จนกระทั่งมันได้สัมผัสกับรังสีนั้น พยัคฆ์หกปีกจึงได้รู้ว่ามันน่าสะพรึงกลัวเพียงใด พลังงานทั้งหมดภายในรังสีวิญญาณนี้ถูกควบแน่นเป็นลำแสงเดียว และไม่มีการรั่วไหลออกมา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมก่อนหน้านี้ มันจึงไม่สามารถสัมผัสได้ว่ารังสีวิญญาณนี้จะสามารถคุกคามมันได้ ยิ่งไปกว่านั้น ความร้อนสูงในรังสีนี้ยังเกินกว่าที่มันจะจินตนาการได้ พลังโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวนั้นรุนแรงเกินไป พลังวิญญาณที่ปกป้องร่างกายของมันนั้นทำให้ลำแสงสีแดงหยุดลงเล็กน้อย ก่อนที่มันจะทะลุผ่านร่างกายของพยัคฆ์ปีศาจหกปีก จากนั้นเปลวไฟที่รุนแรงก็เผาไหม้มันอย่างรวดเร็วทำให้ร่างกายอันใหญ่โตของมันหายไปในอากาศทันที หลังจากที่ลำแสงสีแดงทะลุผ่านร่างของพยัคฆ์ปีศาจหกปีกลำแสงสีแดงก็ส่องไปยังส่วนที่เหลือของกองทัพสัตว์วิญญาณกลางอากาศ เนื่องจากแม้แต่สัตว์วิญญาณแสนปีก็ยังไม่สามารถต้านทานรังสีนี้ได้ และสัตว์วิญญาณที่อ่อนแอกว่าตัวอื่นๆจะสามารถต้านทานได้อย่างไร เส้นปรากฏขึ้นกลางอากาศ และทุกที่ที่เส้นนี้ผ่านไป สัตว์วิญญาณที่บินอยู่กลางอากาศก็ถูกแทงทะลุ สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น คือลำแสงสีแดงนี้ไม่ได้หายไป หลังจากที่โจมตีมันหยุดอยู่ห่างจากลูกบอลแสงสีแดงประมาณ 5 กิโลเมตร จากนั้นมันก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วราวกับดาบยักษ์ที่ฟันผ่ากลางอากาศเลื่อนจากซ้ายไปขวาแล้วกลับมายังตำแหน่งเดิม แต่ทว่าการเคลื่อนไหวไปมานี้เหมือนกับยางลบขนาดยักษ์บนท้องฟ้าที่ลบจำนวนจุดนับไม่ถ้วนที่นั่นออกไปจนหมดสิ้นกว่า2 ใน 3 ของกองทัพสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งในอากาศถูกกำจัดออกไป โดยการกวาดล้างไปมานี้ก่อนหน้านี้กองทัพสัตว์วิญญาณมั่นใจในตัวเองมากเกินไปเพราะอยู่ภายใต้การนำของสัตว์วิญญาณแสนปี แต่ทว่าอย่างไรก็ตามเนื่องจากรังสีสีแดงมาเร็วเกินไปสัตว์วิญญาณเกือบทั้งหมดยังไม่ทันตอบสนอง จากนั้นลำแสงที่น่าสะพรึงกลัวก็หายไปในทันที มีเพียงสัตว์วิญญาณที่โชคดีที่สุดเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้ แต่ทว่าร่างกายของพวกมันก็ยังร่วงหล่นมาจากท้องฟ้าพร้อมกัน ไม่ใช่เพราะว่าพวกมันได้รับบาดเจ็บ นั่นเป็นเพราะว่าความกลัว ความรู้สึกหวาดกลัวอย่างท่วมท้น พลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวของแสงสีแดงที่กวาดล้างเพื่อนของพวกมันในทันทีกลายเป็นเงาขนาดใหญ่เข้ามาในหัวใจของพวกมันทันที ทั้งหมดนี้มันน่ากลัวเกินไป ใครจะคาดคิดว่ากองทัพสัตว์วิญญาณกลางอากาศที่แข็งแกร่งและเต็มเปี่ยมไปด้วยชัยชนะจะสูญเสียกำลังมากกว่า2 ใน 3 โดยการโจมตีเพียงครั้งเดียวของมนุษย์ไม่มีสัตว์วิญญาณแม้แต่ตัวเดียวที่รอดชีวิตหลังจากถูกลำแสงสีแดงแม้กระทั่งสัตว์วิญญาณแสนปีที่เป็นผู้นำฝูง พลังนั้นเกินขีดจำกัดการรับรู้ของสัตว์วิญญาณที่นั่นไปแล้ว แม้แต่สัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งอย่างมหาจักรพรรดิเทพแห่งสัตว์วิญญาณก็ยังต้องมีกระบวนการบางอย่างก่อนที่จะโจมตีแบบนั้น แต่ทว่ากระบวนการของมนุษย์ที่อยู่ห่างไกลนั้นกลับโจมตีรวดเร็วมากเกินไป สือชิงอ้าปากค้างอยู่บนกำแพงเมือง เขารู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นอย่างกะทันหัน ความเหนื่อยล้าความกังวลทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะหายไปในพริบตา นี่มันทรงพลังเกินไปแล้วลำแสงสีแดงส่องผ่านท้องฟ้า และทุกอย่างก็เงียบลงเหล่าสัตว์วิญญาณที่รอดตายที่ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าก็หันหางและวิ่งหนีไป หลังจากที่ร่วงหล่นลงมา ความกลัวอย่างที่สุดทำให้พวกมันสูญเสียจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ส่วนว่ากองทัพสัตว์วิญญาณที่อยู่ด้านล่าง อยู่ห่างจากกำแพงทางด้านใต้ของเมืองเสือไหลเคอร์เพียง1 กิโลเมตร อย่างไรก็ตาม พวกมันสามารถมองเห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเหล่าสัตว์วิญญาณที่เดิมทีเตรียมตัวจะโจมตีเมืองเสือไหลเคอร์จากระยะไกล ตอนนี้ดูเหมือนจะโง่เขลาและดูเหมือนว่าพวกมันจะลืมไปแล้ว เกี่ยวกับการโจมตีของพวกมันทำให้ไม่มีการโจมตีระยะไกลใดๆพุ่งขึ้นไปบนกำแพงเมือง และในขณะนี้เสียงของเซียนจิวันก็ดังขึ้นมาว่า ทุกทีมยิงได้ตามต้องการปูพรมระเบิดไปที่พวกมัน กลยุทธ์ป้อมปืนของอาวุธวิญญาณสำรวจพื้นที่เรียงกันเป็นแถวด้วยเสียงดังกล่าวของโลหะเป็นชุด ปากกระบอกปืนใหญ่หลักที่อยู่ด้านบนของกลยุทธ์ป้อมปืนปิดลง และขายาวทั้ง8ขาก็เริ่มค้ำยัน พวกเขาก้าวไปข้างหน้า2-3ก้าวและตอนนี้พวกเขาก็อยู่ด้านหลังของเชิงเทินปืนใหญ่ทั้งหมดของพวกเขาชี้ไปที่กองทัพสัตว์วิญญาณ และในชั่วพริบตา แสงสว่างก็เริ่มสาดส่องลงไปรังสีวิญญาณนับไม่ถ้วน และปืนใหญ่วิญญาณนับไม่ถ้วนโปรยปลายลงมาจากกำแพงเมืองเสือไหลเคอร์กลยุทธ์ป้อมปืนของอาวุธวิญญาณสำรวจพื้นที่จำนวน61เครื่องนั้นเปรียบเสมือนเครื่องจักรสังหารจำนวน61เครื่องที่ปล่อยพลังทำลายล้างออกมา วิศวกรวิญญาณจำนวน300คนที่เดินตามหลังอาวุธวิญญาณสำรวจพื้นที่ยกแท่งโลหะขึ้นบนบ่าของพวกเขา จากนั้นผลักแท่งโลหะเข้าไปในช่องที่ด้านข้างของอาวุธวิญญาณสำรวจพื้นที่ พวกเขาเริ่มเทพลังวิญญาณเข้าไปในอาวุธวิญญาณสำรวจพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เมื่อกองทัพทางอากาศถูกกวาดล้างในทันทีขวัญกำลังใจของกองทัพสัตว์วิญญาณที่อยู่ข้างล่างก็ลดลงทันที การโจมตีครั้งนั้นช่างน่ากลัวเหลือเกิน บนท้องฟ้ายังคงมีวงแหวนวิญญาณสีแดงเลือดที่พยัคฆ์ปีศาจหกปีกทิ้งไว้ รวมถึงกระดูกวิญญาณแสนปีที่สัตว์วิญญาณแสนปีต้องผลิตขึ้นมา พวกมันยังคงลอยอยู่กลางอากาศ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกินไป และน่าตกตะลึงเกินไปสำหรับเมืองเสือไหลเคอร์การโจมตีเพียงครั้งเดียวนั้นน่าทึ่งมาก แต่ว่าสำหรับสัตว์วิญญาณนั้นเป็นภาพแห่งความตาย เมื่ออาวุธวิญญาณสำรวจพื้นที่เริ่มยิงเต็มกำลัง ในที่สุดสือซิงก็เข้าใจว่าพายุสังหารคืออะไรปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อถือเป็นอาวุธวิญญาณที่ทรงพลังอย่างยิ่งในสนามรบแต่ทว่าอาวุธวิญญาณสำรวจพื้นที่เหล่านี้มีระยะการโจมตีที่ควบคุมได้กว่าความสามารถในการยิงอย่างต่อเนื่องและความแม่นยำมากกว่าลำแสงไหลพันดวงพุ่งลงมาจากยอดกำแพงเมืองไปยังกองทัพสัตว์วิญญาณพวกมันเริ่มกวาดล้างกองทัพสัตว์วิญญาณทันทีเหมือนกับลำแสงสีแดงที่กวาดผ่านท้องฟ้าลำแสงวิญญาณเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นสีแดงสัตว์วิญญาณส่วนใหญ่มีการบาดเจ็บและเกิดบาดแผลพวกมันทั้งหมดกลายเป็นสีแดงแต่แสงสีแดงเหล่านั้นไม่มีรัศมีที่แข็งแกร่งเกินไปสำหรับพวกมันแต่ทว่าอย่างไรก็ตามใครจะรู้ว่าลำแสงสีแดงเหล่านั้นในหมู่ของพวกมันจะทรงพลังเท่ากับลำแสงสีแดงที่กวาดผ่านอากาศก่อนหน้านี้หรือไม่แม้ว่าสัตว์วิญญาณจะทำเหมือนไม่กลัวตายแต่พวกมันก็กลัวตายอย่างแท้จริงนี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการเสียสละที่ไร้ประโยชน์ใครจะยอมตายอย่างนั้นอาวุธวิญญาณสำรวจพื้นที่เหล่านั้นสร้างกำแพงแห่งความตายห่างจากเมืองสีไลเคอร์1 กิโลเมตรสัตว์วิญญาณทุกตัวที่ก้าวเข้ามาในบริเวณนี้ล้วนแต่ได้รับการโจมตีของลำแสงจำนวนผู้เสียชีวิตจากกองทัพสัตว์วิญญาณเพิ่มขึ้นในอัตราที่น่าตกใจ ในเวลานี้ไม่มีหงส์มรกตปีจี้คอยรักษาพวกมัน พวกมันก็ทำได้เพียงเฝ้าดู ขณะที่พวกมันนั้นถูกทำลายโดยลำแสงวิญญาณ ยิ่งสัตว์วิญญาณตายมากเท่าไหร่ ความตื่นตระหนกของพวกมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น สัตว์วิญญาณที่อยู่ข้างหน้าต่างก็หวาดกลัว เริ่มหันหลังกลับจะวิ่งหนี แต่ว่าสัตว์วิญญาณที่อยู่ข้างหลังยังคงพุ่งเข้าใส่เมืองเสือไลเคอร์นับตั้งแต่ขึ้นกองทัพสัตว์วิญญาณปรากฏขึ้น นี่เป็นครั้งแรกที่กองทัพสัตว์วิญญาณตกอยู่ในความโกลาหล สัตว์วิญญาณนั้นดุร้ายโดยธรรมชาติ ถ้าใครขวางทางพวกมัน มันจะขับไล่ออกไป หรือแม้แต่ฆ่าด้วยซ้ำความหวาดกลัวและความตื่นตระหนกทำให้กองทัพสัตว์วิญญาณเกิดความสับสน พวกมันเริ่มโจมตีและเหยียบย่ำเพื่อนของพวกมันเองทำให้พวกมันเสียตำแหน่งทันที
เอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ